ทีนี้พูดถึงบิ๊กป้อมแล้วความเคลื่อนไหวเมื่อวานนี้บิ๊กป้อมไปที่พรรคพลังประชารัฐนะฮะไปร่วมการแถลงข่าวเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส50 คน แล้วก็ขอบคุณบรรดาสสเดิมของพลังประชารัฐนี่แหละที่ไม่ย้ายพรรคไปไหนที่มีการโอ้โหดูดกันเยอะเนี่ยนะฮะบิ๊กป้อมนี่เอ่ยเลยนะฮะบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเป็นพรรคที่มีคนดูดไปมากที่สุดแสดงว่าพรรคเนี่ยเป็นพรรคที่เข้มแข็งนะครับการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นอันดับ2ครั้งนี้อยากได้อันดับหนึ่งบิ๊กป้อมยืนยันกับสมาชิกพรรคนะฮะว่าไม่ได้ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียวพรรคพลังประชารัฐจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแต่จะเป็นผู้นำตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่าก็อยู่ที่ทุกคนต้องช่วยกันแล้วงานนี้ก็มีการเปิดตัวนะฮะว่าที่ผู้สมัครหลายจังหวัดที่น่าจับตาก็คือสมุทรปราการฮะเปิดตัวทั้ง8เขตสสบัญชีรายชื่ออีก1คนโดยคุณอัครวัฒน์อัศวเหมครับสสสมุทรปราการก็บอกว่ามี8เขตนะฮะของสมุทรปราการคราวนี้เพิ่มมาจาก7เขตตอนนี้ที่ผ่านมาได้6เขตคราวนี้ก็มีความมั่นใจเพราะว่าส่วนหนึ่งเคยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับประชาชนมาโดยตลอดก็เชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจนะฮะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พลังประชารัฐจะกวาดชัยชนะที่สมุทรปราการได้ยกทั้งจังหวัดขณะเดียวกันบิ๊กป้อมพอเจอสื่อมวลชนสื่อก็ต้องถามประเด็นนี้เหมือนกับที่ถามบิ๊กตู่
ค่ะ
นั่นก็คือมุมมองความเห็นต่อคุณเศรษฐาทวีสินหลังจากเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยบิ๊กป้อมจะมองคุณเศรษฐายังไงลองไปฟังคำตอบครับ
พรรคอื่นด้วยนะ
วันนี้เห็นทางพรรคเพื่อไทยก็เปิดตัวทีมเศรษฐกิจนะคะ
เราก็ทีม
คุณเศรษฐาเข้า มาด้วยค่ะ
ใครมาก็ช่าง <laughs> นะผมว่าเราก็มีของเราอะนะโอเคครับ
นี่นะฮะก็ตอบสั้นๆบอกว่าใครมาก็ช่างเป็นเรื่องของพรรคอื่นส่วนพรรคเราก็หมายถึงพลังประชารัฐก็มีของเราครับ
ส่วนพูดถึงพรรคพลังประชารัฐเนี่ยหลายคนก็ยังพูดถึงประเด็นนี้นะคุณปิงคุณผู้ชมประเด็นดีลที่มีการพูดกันกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยดีลนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะนักข่าวเนี่ยไปถามประเด็นนี้กับคนนี้ค่ะศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์เหรัญญิกพรรคพลังประชารัฐถามอาจารย์แหม่มนะคะ ทางด้านของอาจารย์แหม่มเนี่ยเมื่อวานเนี่ยยืนยันนะบอกว่ากระแสข่าวที่ออกมาเนี่ยยืนยันว่าไม่มีพรรคการเมืองไหนมาพูดคุยกันเรื่องนี้ล่วงหน้าหรอกเพราะว่าต้องรอดูเรื่องของผลการเลือกตั้งหากมีการจับมือกันคงต้องมีการหลบเลี่ยงให้กันในการส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งแต่ละพื้นที่แต่ในฝากฝั่งของพลังประชารัฐเนี่ยอาจารย์แหม่มบอกว่าส่งผู้สมัครลงทุกเขตเหมือนกันนะคะทั้งพื้นที่อีสานก็พร้อมจะสู้กับเพื่อไทยไม่มีดีลอะไรอย่างที่ว่าอย่างแน่นอนและพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีจุดยืนที่จะทำงานร่วมกันกับทุกพรรคได้เพราะว่าขั้วของพรรคคือประชาชนและต้องการยุติความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในประเทศแล้วก็มีความมั่นใจนะคะว่าบิ๊กป้อมในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยถ้าเกิดได้เป็นนายกคนที่30เชื่อมั่นว่าจะสามารถสร้างความสงบที่เกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง